ก็ นานเหมือนกันค่ะกว่าจะได้กลับมาเล่นหนังอีกครั้งก็6ปีประมาณ6ปีแล้วค่ะ6ปีกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้นค่ะกลับมาถ่ายภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่ง
เราคาดหวังกับหนังเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
จริงๆไม่ได้คาดหวังอะไรเลยค่ะด้วยสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นตอนนี้แล้วก็ ด้วยตัวเราเองที่เรารู้สึกว่าเราก็ห่างเหินจากการเล่นหนังไปนานอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากค่ะ
อย่างเรากับพี่ๆในกองนอยบ้างไหมแบบว่ามา
อย่างที่ผ่านมา
เล่นช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ย
เข้าช่วงนี้ อีกแล้ว
นอยไหมเหรอคะ
ว่ามันอาจจะประสบความสำเร็จได้ไม่ดีเท่าที่ควรเพราะ
ตอนที่เริ่ม process การถ่ายทำเนี่ยไม่ได้ ยังไม่มีเรื่องโควิดเข้ามาเกี่ยวข้องยังสถานการณ์ยังปกติดีอยู่ค่ะก็เลยไม่ได้มีการนอยแต่เพิ่งมานอยเอาตอนที่ถ่ายไปแล้วเปิดกล้องหนังไปแล้วอันนั้นนะคะถึงจะเริ่ม มีความนอยเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างหนังไทยที่ผ่านมามันก็เหมือนจะ100 ล้าน100 ล้านมาตลอดอย่างเรื่องนี้แบบพอช่วงโควิดด้วยเรากลัวไหมคะว่ามันจะทำรายได้ไม่สวยงาม
อ๋อไม่ อ๋อไม่เป็นไรค่ะเรื่องรายได้อันนี้ไม่ได้เข้ากระเป๋าตัวเองอยู่แล้วค่ะก็เท่าไหร่ก็ได้ค่ะยินดีเพราะว่าด้วยช่วงสถานการณ์แบบนี้ด้วยก็ไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้วค่ะเรื่องตัวเลข
แต่ไอแต่ไอ
เอาค่ะว่าจริงๆมีหวังลึกๆไหมว่าอยากจะให้แบบยอดมันถึงอะไรอย่างเงี้ย
หวังไหมก็ไม่ได้คือตั้งแต่ต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่เรื่อง ATM มา iFi มาก็ไม่ได้คาดหวังค่ะว่าตัวเลขจะถึง100ล้านหรือเท่าไหร่เพราะว่า เราไม่สามารถคาดเดาได้เลยเรื่องนี้ก็เหมือนกันค่ะไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเท่าไหร่ค่ะ
แต่ก็อยากให้คนดู
ก็ยังคงอยากให้คนดูมาดูค่ะเพราะว่าสนุกค่ะแล้วก็เป็นหนังแนวใหม่ซึ่งหนังไทยยังน้อยมากที่จะทำแนวนี้ก็คือ Comedy Thriller ค่ะ
แต่ไอเสียดายไหมกับการที่แบบพอมันเข้าช่วงเนี้ยแทนที่คนมันจะออกมาดูเยอะกว่าเนี้ยถ้าไม่ใช่ช่วงเนี้ย
ค่ะ
เออ ไม่เสียดาย
จริงๆในทุกไอเชื่อว่าในทุกสาขาอาชีพอุตสาหกรรมไอว่าโดนผลกระทบเรื่องนี้หมดละค่ะไอคิดว่า อุตสาหกรรมหนังก็เหมือนกันก็คงโดนผลกระทบช่วงนี้เหมือนกันค่ะ
ไอขออนุญาตถามนะคะพักหลังเราจะลงรูปสวยๆมาแบบเนี้ยแล้วแบบมีคอมเมนต์จากชาวเน็ตว่าแบบหน้าเราเปลี่ยนแบบเรานอยไหมว่าแบบเออเราโดนอีกแล้วอะไร
ค่ะ นอยไหมเหรอคะไม่นอยละค่ะเลิกนอยละค่ะ
มันจนชินเหรอคะไอซ์หรือยังไงเวลา
มันไม่ได้ชินค่ะพี่แต่ว่าเขาเรียกว่าเลือกที่จะตั้งรับมากกว่าค่ะค่ะ
แล้วไอ้รับมือยังไงบ้างกับคอมเมนต์ที่เขาวิจารณ์อยู่ตลอดเลยอ่ะ
ก็เลือกว่าอันไหนเป็นทองคำอันไหนมันเป็นก้อนหินค่ะเลือกว่าเราจะรับอะไรค่ะ ถ้าเกิด
ให้ค่ากับอะไรอย่างเงี้ยหรอ
เออ
ค่ะว่ามันเกี่ยวกับอะไรถ้ามันเป็นการติเพื่อก่อเราก็รับไว้ค่ะรับฟังเพื่อที่จะเอาไปปรับปรุงใช้เพื่อพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นแต่ถ้ามันเป็นก้อนหินเราไม่จำเป็นต้องเก็บขึ้นมาให้รู้สึกอะไรค่ะ
ส่วนมากเรื่องที่จะไม่ตอบโต้ใช่ไหมคะไอซ์
ใช่ค่ะพี่คือไอเลือกที่จะอยู่เฉยๆมากกว่าค่ะคือไอคิดว่าการตอบกันไปตอบกันมาก็ มันไม่น่าจะจบลงด้วยแบบดีอะค่ะ
จริงๆเราอยากพูดกับเขาไหมว่าแบบว่าเออยุคเนี้ยแบบว่าการที่เราจะทำอะไรเพื่อให้ตัวเราสวยขึ้นอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ผิดแต่มันเป็นสิ่งที่แบบว่า เราอยากทำ
ไอเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วอะค่ะว่าเรื่องการทำศัลยกรรมมันเป็นเรื่องปกติ
ความสบายใจ
แล้วก็มันก็ไม่ได้มีอะไรผิดที่ว่าเราจะทำหรือเราจะไม่ทำค่ะ
พอคนมาวิจารณ์เยอะๆมันทำให้ความมั่นใจเรามันลดลง
ความมั่นใจเนาะ
ของตัวเราเอง
ความมั่นใจไม่ได้น้อยลงค่ะ เพราะว่าเรารู้ว่าเราทำอะไรหรือเราไม่ทำอะไรค่ะ
อย่างคอมเมนต์แบบเนี้ยเราเลือกเราเปิดอ่านอยู่ใช่ไหมคะ
ก็อ่านบ้างบางรูปก็ไม่ได้อ่านค่ะ แล้วแต่
บางคนก็แบบว่านอยแบบว่าเลือกที่จะปิดไปเราไม่ถึงขั้นนั้น
ไม่เคยปิด IG คอมเมนต์ค่ะ ไม่เคยเลย
เราแคปเก็บไว้ฟ้องบ้างไหมไอ
อย่างนี้จะมีโอกาส ว่าแน่นอนเก็บไว้มอง
แค ปไว้ฟ้องเหรอคะ
เก็บ
แบบถ้าบางไหนคำพูดมันเกินเลยอะไร
ไม่เคยแคปไว้เลยค่ะพี่ ไม่เคยแคปเลยค่ะ
เราอยากให้เป็นตัวอย่างไหมว่าแบบเพราะว่าเราอย่างนี้ก็แบบฟ้องให้มันเป็นตัวอย่างหน่อยว่าการมาบูลลี่อะไรเงี้ยมัน
เลิกแคป
คือไอไม่ตัดสินคน จากการที่เขามีความคิดเห็นที่แตกต่างกับเราค่ะ คือเขาอาจจะมองหรือเสพข่าวมาในอีกในแง่มุมหนึ่ง ส่วนเราก็รู้ว่าเราเป็นยังไง เพราะฉะนั้นไอก็ไม่ตัดสินว่าเขาเจอเรื่องอะไรมาบ้างในชีวิต แล้วเขาถึงคอมเมนต์เราแบบนั้น หรือเขาไปเสพข่าวเรื่องไหนมา เขาไปรับรู้เรื่องไหนมา แล้วเขาเข้าใจไปอย่างนั้น แล้วเขาตีความไปอย่างนั้น แล้วก็ทำให้เขาคอมเมนต์อย่างนั้น เพราะฉะนั้นไอก็คิดว่าไอไม่อยากตัดสินใครแบบนั้น เพราะไอไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใครอยู่แล้ว แม้แต่กระทั่งตัวเองหรือคนอื่นนะคะ
เวลาเห็นเคยมีคนลง คลิปไหม มี
ขำไอ้ขำไอ้ขำแล้วไอ้ขำแล้วค่ะ
ขำมากกว่า
เออ
แรกๆอาจจะเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลังๆก็คิดว่าขำอะค่ะเป็นเรื่องตลกไอ้ยังมี คนก็ต้องขอบคุณนะคะ เพราะว่ามีคนเอาคลิปเสียงไอไปทำใน TikTok แล้วก็ <laughs> ไอก็ cover ตัวเองด้วยไม่ค่อยจะตรงเท่าไหร่แต่ก็ตลกดีอะค่ะเป็นเรื่องตลกอะค่ะ
เออ อย่างเวลาลงรูปเวลาหลายคนก็อาจแบบอาจจะมีแบบว่าแต่งเข้าแอปพลิเคชันแต่งรูปให้ดูสวย
ค่ะ
ให้ดูความมั่นใจมากขึ้นอย่างไอซ์อะมี
ค่ะ
เข้าแอปพลิเคชันบ้างให้เพื่อให้แต่งรูปสวย
แอปใช่ไหม
ทุกคนก็มีเนาะ
อุ้ยเข้า
ๆเอ้า
ฟิลเตอร์ไม่ได้อย่างเดียวนะคะ ต้องเข้าแอปด้วย ก็มีบ้างค่ะว่ามีทุกคนแหละค่ะ
อย่างนี้โออย่างนี้จะมีทำอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
ค่ะ
หลังจากนี้จะมีทำศัลยกรรมเพิ่มอะไรอีกไหม
ทำอะไรคะ
เพื่อความมั่นใจอะค่ะ
ไม่ต้องเพิ่มความมั่นใจแล้วล่ะค่ะ ก็เป็นเราอย่างนี้แล้วก็เราก็ยังมั่นใจอยู่ค่ะ
แล้วแต่แบบว่าคอลเลกชันใหม่จะมาเนาะ
ก็ไม่แน่ในอนาคตแต่ถ้าจะมีการทำอะไรก็จะเดี๋ยวจะมาอัปเดตทุกคนให้รู้ค่ะว่าเออวันนี้จะไปทำอันนี้อัปเกรดแล้วนะอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะ
นำเธอผมไม่คงไม่เป็นกูรูขนาดนั้นค่ะไม่เก่งขนาดนั้นหรอกค่ะ
มีคนเข้ามาขอคำปรึกษาเยอะไหมแบบการอุ้ยทำ
ไม่มีค่ะไม่มีใครเลยค่ะ เพราะว่ามัน เราอาจจะไม่ได้สวยขนาดนั้นก็ได้พี่อาจจะมีคนที่สวยกว่าเขาทำแล้วเขาสวยกว่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าค่ะ
แต่เป็นอย่างนี้เราก็มั่นใจในแบบ
ค่ะเราก็มั่นใจในแบบของเราค่ะ
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ